สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับช่องเจ๊สวยรวยทรัพย์นะคะ วันนี้เราก็อยู่กับเว็บสามารถเบ็ดเช่นเคยค่ะ วันนี้ก็จะมา test สูตรดีๆให้ดูอีกแล้วนะคะโดยการนำ3ตัวบนไปคูณด้วย 555% ไป test สูตรกันเลยดีกว่าค่ะ เราจะ test สูตรในรอบที่ 67 นะคะ เอา3ตัวบนค่ะ 906 คูณด้วย 555% ค่ะ กดเท่ากับได้ 8 กับ 3 นะคะ นี่ค่ะ 3 เข้าบน ต่อเลยค่ะ 393 คูณด้วย 55% ได้ 1 กับ 1 นะคะ รอบนี้ไม่เข้าค่ะ หลุดไป 1 ครั้ง ต่อค่ะ 678 คูณด้วย 555% เท่ากับ 2 กับ 9 นะคะ 2 เข้าล่างค่ะ ต่อไปเป็น 288 คูณ 555% เท่ากับ 8 กับ 4 ค่ะ 4 เข้าล่างนะคะ ส่วนรอบนี้จะเอาเลขไป test เพื่อไปแทงจริงๆแล้วนะคะ 67 คูณด้วย 55% ได้ 1 กับ 8 นะคะ เอา 1 กับ 8 นี้ไปแทงกันเลยค่ะ เลือกยี่กี 1 2 3 นะคะ กด 2 ตัวบน 2 ตัวล่าง 19 ประตูค่ะ แล้วก็ใส่เลขที่ได้คือ 1 กับ 8 ไปเลย แล้วก็ใส่ราคาไปเลยนะคะ ครั้งนี้เราเล่น 2 บาทนะคะ เดี๋ยวไปรอดูผลกันเลยค่ะ
A few minutes later.
เงินเข้ามาแล้วค่ะที่360 บาท เดี๋ยวเราไปดูเลขที่เข้ากันเลย 1 เข้าบนนะคะ 8 เข้าล่าง เน้นๆเลย ไปค่ะ เทสต่อกันดีกว่า 115 นะคะ คูณด้วย 555% กดเท่ากับได้ 8 กับ 2 ค่ะ ไปค่ะแทงกดเหมือนเดิมกับรอบที่แล้วเลยนะคะ แต่ขอเล่น speed นิดนึง ครั้งนี้ใส่ 3 บาทค่ะ
A few minutes later.
ผลมาแล้วค่ะได้270 บาท เลขที่เข้าคือ 2 นะคะ 2 เข้าล่าง ไปค่ะเทสต่ออีกสักรอบหนึ่ง256 นะคะ คูณด้วย 555% กดเท่ากับค่ะ ได้ 0 กับ 8 นะคะ ไปแทนกันเลยค่ะ รอบนี้ใส่เพิ่มไปอีกเป็น 4 บาทนะคะ
A few minutes later.
เงินเข้ามาแล้วค่ะ360 บาท เลขที่เข้าคืออะไรเอ่ยไปดูกัน นี่ค่ะ ศูนย์เข้าบนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับสูตรนี้ เด็ดดวงมากเข้ารัวๆ ถ้าใครอยากได้สูตรดีๆแบบนี้หรืออยากเข้ากลุ่มยี่กี VIP สามารถแอดมาได้ที่ LINE @สามารถโปรนะคะ มีสูตรดีๆ อีกมากมายเลย และช่วงนี้กำลังมีกิจกรรมแจกเครดิตฟรีนะคะ ติดตามกันได้เลยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ
หวย สล็อต คาสิโนออนไลน์ สามารถโปร สามารถโปร แอดมาได้เลยที่ LINE @สามารถโปร